โอเคสวัสดีครับวันนี้อยู่กับการแซมการ์ดคิงเหมือนเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ก็ทำตามสัญญานะครับผมจะมารีวิวชุด จี บี ที สิบสาม กันขีดสองนะครับซึ่งไอชุดขีดสองเนี่ยของเขามาส่งผมในวันที่เดี๋ยวจะเปิดอีกโทรศัพท์อีกเครื่องนึงให้ดูนะแต่เป็นเครื่องที่หน้าจอแตกนะ แป๊บนึงผมจะเปิดให้ดูนะ ผมจะรีวิวก่อนศูนย์หนึ่งนะครับเพราะว่าศูนย์หนึ่งของผมของมันยังไม่มาส่งนะแต่ว่าผมจะลงศูนย์หนึ่งก่อนแล้วค่อยลงคลิปศูนย์สองครับ มันมา วันที่ นี่นะครับตามนี้นะครับแต่ว่ามันมาเวลาประมาณ สามโมงสามสิบ สามโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับของมาส่งประมาณนี้แต่ไอชุดศูนย์หนึ่งนะยังไม่มาส่งซึ่งผมจะรีวิวไอชุดนี้ก่อนไอไอศูนย์ศูนย์สองก่อนแต่ผมจะยังไม่ลงนะผมจะลงศูนย์หนึ่งก่อนแล้วค่อยลงศูนย์สองเข้าใจตรงกันนะครับก็ไปดูกันเลย จะขอรีวิวแค่กล่องเดียวนะ กล่องนี้ มาขอตัดคลิปไปตอนแกะเสร็จนะครับ โอเคนะครับแกะเสร็จแล้วเราก็มาดูข้างหลังมีสุ่มนะครับไม่รู้ผมจะได้ แซด อาร์ หรือเปล่านะครับ เราลองมาดูกัน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมขอนี่พอ เอ่อทาวัต เอ้ยไม่ใช่ทาวัตมันชื่ออะไรนะอลิซันดอสป่ะ จำไม่ผิดมันชื่อใช่อลิซันดอสน่าจะอลิซันดอสแหละ โอเคมาดูกันเลย ปึ๊บอ่าอลิซันดอสครับ สวยดี เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันที่หลัง โอเคมา ใบแรกนะครับผมนะโฟกัสหน่อย โอเค มังกรวายุสีน้ำเงิน ขั้นสูงสุดเมลส์ อะไรวะ ลอรี่เมลสตอม ไปครับ Holy Celestial Laviel Angel Feather มังกรมังกรคลื่นสีครามฟอสฟอสอะไรวะ ฟอสฮาซัสดราก้อน เออ เทพ เทพ เทพอะไรวะเทพแป๊บนึงมันมืดขอเอาขึ้นมาอ่านกันนะครับ เทพเพสัญจร ยาซุอิเอะ เกมมะเกนมะ มุราคุโมะอันนี้เอาฟอสอยู่ด้วยกันดิ นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่นี้อันนี้เป็น มังกรพายุสีน้ำเงิน เอทรัสเมลสตอมตัวนี้ตัวที่แบบว่าตัวค่อนข้างเก่งนะเพราะว่าเธอมันมีหงายห้าใบนะจะห้ามกาดนะครับ มุราคุโมะ ผุบผาหิมะโปยิ้มชิรายุกิ เป็น Angel Feather นะครับ เอ่อ Holy Seraph Raphael เป็น G Guardian ของ Angel Feather Holy Seraphลาฟาชิเอล G Guardian ของ Alpha Force นะครับ นายพลคลื่นสีครามกัตเลียส กันเลียส เป็น Perfect Guard ของเขาเรียกว่าอะไร Angel Feather นะครับ Black P Black Free อะไรวะ Black Free Flare อาราฮิบะ กล้องมันมืดนะครับ ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดถูกเราขอประทานโทษ เป็นตัวเริ่มของ Angel Feather นะครับ Black Curse Muniel เป็น ของ Alpha Force Black Siren ซัมล่า แบ็กวิดรอมซา ซาซาโอล่าป่ะ เธออ่านไม่ผิดนะ อ่านผิดนะขอประทานโทษด้วยก็มันมืด มืดมากเนี่ย เดี๋ยว แป๊บนึง อันนี้เป็นของ Angel Feather นะครับ Black Gabriel Lola นี่นี่มาแล้วฐานใหม่ของ Angel Feather ที่ผมรอคอย Black Shot Gabriel พิมฟริมพิมอะไรกันเนี่ย ไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ ต่อของ Alpha Force นะ จอมพลคลื่นสีคราม วาเลออส เอ่อ ดราก้อนไรเดอร์ เอ่อ ดินออน นายพลทหารเรือคลื่นสีคราม เมล่า เอ่อ เทช็อต เนิร์ฟ ชิน อินิสเซเลเทียล ลูชิเอล เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน กาทิสเซเลเทียล ฟิปอีเดล ตัวนี้นะครับ มานินจาแห่งการชำระแค้น โอโมชิ อัลฟาฟอร์ส นาย เอ่อ นายทหารเรือ สีพายุสีน้ำเงิน เมลสตอ เอ๊ะ มี มีดรามอส มีดรามอส มานินจาแห่งความแค้น ที่ฝังลึก โซเฮ โซเดฮากิ แบ็คคลาวเซเลสเทียล แองเจิลฟีเทอร์ ทิ้งสไตล์นะครับ อันนี้ไม่ต้องอ่านเนาะ น่าจะพอรู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวเก่า ตัวเก่าเก่าคือ ผุบผา มายา ชิอายุกิ เป็นตัวเกรดสามนะ มันมีเกรดสี่ไปแล้วทีนี้ นายพลคลื่นสีคราม กาเลอัส สัตว์นินจา อินแวเปอร์ หัวหน้าทหารคลื่นสีคราม เม ลาดิออส อ่ะทาวาสเอ้ย อันนี้ อันนี้มุราคุโมะนี่หว่าผิดพองโทษที ผู้พิชผู้ผู้พิชิตพายุทาวาส ทาวาสตัวใหม่วะ มานินจาแห่งทะเลข้าง อีคาคุ นี่มุราคุโมะ ทิ้งสไตล์ของแองเจิลนะ มานินจาผู้ลอยลำ เซมเบ แฮมลิปแฮมลิปบอดี้ เพกาซัส แองเจิลแบบหนึ่งจัดมันดีๆกัน มานินจาผู้เฝ้าประตู ทา ทา อาทากิ สัตว์นินจา โลเซฟอส ด็อก ด็อกเตอร์ดรอย โมกัส ตัวนี้เป็นตัวที่ดีนะ เพราะมันจะปาเวฟทิ้งตีแถวหลังให้เพื่อนได้ นายพลคลื่นสีคราม ยอนคอส นายพลคลื่นสีคราม ฟอร์วอส มังกรคลื่นสีคราม ฮาเมสดรากอน ทหารในทหารใหม่คลื่นสีคราม ดอนลี่ แป๊บหนึ่ง มังกรนินจาผู้เข้าสำนัก ชิโมะชิกิ เอ๊ะ ชิเกะ ชิเกะ เฮ้ยแค่ปวด คอมแดกซาลาเอล นิวเทียล แองเจิล คิเดคอล นินจาปีศาจยามานุกิ นายพลทหารคลื่นสีคราม เวเลสฮาซาร์ดนี่นี่นี่นายพลใช่ไหมอ่ะนี่มันปลาฉลามชัดๆฮอมพิทักษ์ เอ ไอ แองเจิล นายนายทหารคลื่นสีคราม บลูเกอร์สทูเปอร์ เป็นฮิวดิเกอร์ของแองเจิลฟิเทอร์นะ อีแลสเซเลสเทียล ราฟิเอล สายเซเลสเทียล นายทหารคลื่นสีคราม ยูทันทูเปอร์ นินจาแห่งความรุ่งโรจน์ชิชิรายากิ ทหารคลื่นสีคราม ฟีลอสเซมเบอร์ ด็อกเตอร์ดรอยฮาราดัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วนี้นะครับ ก็หมดไปแล้วกับชุด จี บี ที เอ่อ สิบสามขีดสองของเรานั่นเองนะ คลิปนี้พออัดเสร็จแล้วผมยังไม่ลงนะ ผมจะไปรอ รอลงขีดหนึ่งก่อนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเรื่องเพียงเท่านี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืม เอ้ยสำหรับคลิปหน้าก็รู้นะมันเป็นขีดสอง สำหรับคลิป Deck Profile นะครับ ก็จะมาหลังจากที่เรารีวิวอันนี้เสร็จนะครับ แล้วก็ถ้า มันอาจจะมีคลิป ซี พี ลงมาก่อนผมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้อง ก็อันนั้นก็เป็นคลิปของเพื่อนผมนะครับ ก็ไม่รู้เขาจะลงตอนไหนนะ ก็ต้องไปถามเขาอีกทีนึง แต่ก็น่าจะมีคลิป ซี พี ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองไปถามดูให้สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้นะครับ เอ่อ goodbye and good night ไปแล้ว